เข้าสู่ช่วงเวลาของ Chic Biz Money 360 ค่ะ วันนี้มาติดตามร้านอะไรที่เป็นเส้นๆนะคะ คนไทยเนี่ยชอบบริโภคก๋วยเตี๋ยวมาก เป็นอะไรที่ทานเร็วจบเร็ว อิ่มเร็ว ราคาถูก ย่อยง่าย แล้วก็เรียกว่าอยู่คู่ประวัติศาสตร์มานานสำหรับก๋วยเตี๋ยว ซึ่งจริงๆแล้วเหมือนจะเป็นของจีนนะคะ ตอนนี้มาอยู่ในประเทศไทย บางร้านทำได้จนประสบความสำเร็จ อย่างที่ร้านนี้ทำแล้วเก๋มากเลย คอนเซ็ปต์ชัดเจนนะคะ ง้วนหลังวังนั่นเอง พบกับผู้บริหารหนึ่งในทีมที่ช่วยดูแลร้านนี้ขึ้นมานะคะ คือคุณตุ้มนั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ง้วนหลังวังชื่อนี้เราได้มาแต่ใดมาคะ
ง้วนหลังวังจริงๆเนี่ยเป็นชื่อเล่นของเจ้านายผู้ชาย
อ๋อ เจ้านายผู้ชายค่ะ
นะคุณธาราครับ ซึ่งประวัติเดิมเนี่ยทางคุณพัทริยาซึ่งเป็นเจ้าของง้วนหลังวังเนี่ย
เจ้าของหญิง
เจ้าของหญิงนะครับ
<laughs> ค่ะ
ก็ได้ยืมชื่อคุณผู้ชายเนี่ยมาตั้งเป็นแบรนด์นะครับส่วนคำว่าหลังวังเนี่ยก็เอาธุรกิจของครอบครัวที่เดิมทีสมัย คุณพ่อคุณพัทริยาเนี่ย ทำการค้าอยู่เนี่ยแล้วก็พำนักอยู่แถว หลังวังบูรพา
อ๋อค่ะ
ก็เอามาเป็นสร้อยซะ
อ๋อ ก็เลยง้วนหลังวัง
ก็เป็นง้วนหลังวังครับ
แต่ปรากฏว่าก็ติดหูมากเลยทีเดียว แล้วก็มีเด่นๆเลยที่เป็นไฮไลท์ที่คนจะรู้จักง้วนหลังวัง
ก็คือต้มยำหลังวัง
ต้มยำหลังวัง
ใช่ครับผมอันนี้เป็นไฮไลท์เลยว่า
ค่ะ
ถ้ามาทานที่ง้วนหลังวังเนี่ยก็ต้องสั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำหลังวัง
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำหลังวังต้องลองซะแล้วหน้าตาดูดีนะคะแล้วก็จะมีทั้งเมนูทั้งแห้งทั้งน้ำ
ครับ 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 ใช่ครับผม
อะไรที่คนสั่งเยอะๆอีกบ้างนอกจากต้มยำหลังวังคะ
ก็จะมีจองหวน
จองหวนเป็นยังไงเอ่ย
ครับ จองหวนนี่ก็จะเป็นอาหารเป็นบะหมี่นะครับเป็นบะหมี่สไตล์จีนนะครับจะมีเครื่อง
ค่ะ อา
มีกุ้งมีเกี๊ยวกุ้งมี หมูแดง
อือฮึ
แล้วก็จะมีตัวที่อร่อยมากก็คือตัวซี่โครงหมูอบ
อ๋อ
ครับ
จองหวนมีซี่โครงหมูอบอยู่ในชามด้วย
อยู่ในชาม ใช่ครับผม
นะคะเป็นหลากหลายเมนูทั้งแห้งทั้งน้ำผสมผสานกันไปบางคนเกิดบอกอยากจะทานเหมือนเย็นตาโฟยุคเก่าๆ
ครับ ใช่ครับ ก็มีครับ
ง้วนหลังวังจัดให้มีไหมคะ
จัดให้เลยครับผมเพราะว่าซอสที่นี่เนี่ยก็เป็นซอสที่เราปรุงแล้วก็เป็นสูตรของทางง้วนหลังวังเองนะครับ
อ๋อ ค่ะอ๋อเราทำซอสเองด้วย
ซึ่งใช่ครับผมถูกต้องครับ
โอ้โฮยากนะคะการที่เราจะไปหาวัตถุดิบแล้วมาทำเอง
ครับ ใช่เพราะว่าที่นี่เนี่ย แนวการทำธุรกิจร้านอาหารประเภทเส้นเนี่ยจะต้องมีความแตกต่างจากที่อื่น
อืม
นะครับแล้วก็จะมีรสชาติเฉพาะตัวของที่นี่เองนะครับ
ค่ะ แตกต่างอย่างหนึ่งเลยคือลูกชิ้นปลานี่อร่อยนำร่องมาเลย
ใช่ครับผม
นี่คือตัวที่แบบพีกมากสำหรับง้วนหลังวังเป็นจุดขายเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
ใส่ได้กับทุกเมนูด้วย
ใช่
ค่ะ
คือต้องบอกนิดนึงบอกคุณพิชานิดนึงว่าตัวลูกชิ้นปลาเนี่ยไม่ใช่ว่าทางง้วนหลังวังจะมีเฉพาะอาหารประเภทเส้นที่เป็นลูกชิ้นปลา
อือฮึ
ของเราจะมีความหลากหลาย
ค่ะ
เข้ามา จะทานข้าวก็มีข้าวให้ทานนะครับ จะเป็นข้าวซี่โครงหมูอบ
โอ้อร่อย
ข้าวกะหรี่
โอ้
นะครับ
อร่อย
เนื้อ
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นอาหารทานเล่นจะติ่มซำ ขนมจีบกุ้งอย่างเงี้ย
อืม
เราใช้กุ้งอย่างดีกุ้งเป็นตัวตัวกุ้งตัวใหญ่
อาหารหลากหลายมากนะคะ
ครับอาหารหลากหลายมากครับผม
โอ้ถึงว่าเขาถึงอยู่ได้มานานแล้วก็มีตั้ง 10กว่าสาขาแล้ว
ครับ ตอนนี้มี13สาขาครับ
โอ้แล้วจริงๆบรรยากาศก็จะแบบเคลียร์ๆใสๆดูโล่งๆเข้าไปแล้วดูสะอาดสะอ้านทุกที่เลย
ครับ ครับ ทุกที่เลยครับผม
นี่คือคอนเซปต์ที่อาเฮียกับอาซ้อบอกไว้
ครับ
นอกเหนือจากประสบความสำเร็จในการสร้างแบรนด์เมนูอาหารที่ตอบรับแล้วก็คนไทยชอบเนื่องจากมันก็จบเร็วแล้วราคาก็ต้องเอาให้ถูกกับผู้บริโภคด้วยคือเราไม่ได้คิดราคาแพงอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ราคาต้องเหมาะสม
เหมาะสม
ไม่แพงนะครับไม่แพงมากคือ
อืม
ก็ตรงนี้เป็นโจทย์เหมือนกันว่าเราต้องคิดแทนลูกค้าว่า เราต้องการอะไรจากลูกค้าถ้าเราเป็นลูกค้าเองเราต้องการอะไรนะครับเราควรจะได้อะไรจากร้านที่เราเข้าไปใช้บริการนะครับอาหารหนึ่งมื้อเนี่ย
ค่ะ
แพงไปไหม คุ้มค่าไหม
อาต้องคิดเผื่อเขา
ตรงนั้นน่ะ ครับต้องคิดเผื่อเขาด้วย
ลูกค้าสมมุติเป็นมนุษย์เงินเดือนมีเงินให้กินแบบฟรีๆสบายๆอยู่สัก120ต่อวันต่อมื้อ
ครับ ครับ
นะคะเพราะบางคนเขาอาจต้องบริหารมากกว่า1มื้อตรงเนี้ยเราก็สามารถจัดให้ได้แล้ว1จานอิ่มๆ
ใช่ครับ อิ่มเลยครับผม
อิ่มเลยนะคะมี
ครับก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่ง60กว่าบาท70กว่าบาท
อา
ต้องครับผม
เด็กให้บริการเยอะมากเลยนะคะแม้ว่าตอนนี้เราจะไม่ได้ถ่ายกันตอนเที่ยงตรงซึ่งคนก็จะซาลงแล้ว
ครับ
แต่น้องๆในร้านนี่สังเกตเลยว่าคนนี่มีมากกว่างานเลยอะอันนี้เป็นการ concern อย่างหนึ่งของเจ้าของแบรนด์ไหมคะ
ก็จริง ลูกค้าเราต้องรองรับตอนเที่ยงมื้อเที่ยงเนี่ยต้องรองรับให้ได้ทันเพราะว่าลูกค้าเนี่ยจะเยอะจะแน่นช่วงเที่ยง
ต้องเยอะ ลูกค้าโมโหหิวด้วยเที่ยง <chuckles>
ใช่ต้องเตรียมให้ทัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ต้องรองรับ ลูกค้าที่เข้ามาในเวลาเดียวกันชั่วโมงเดียวกันเนี่ยต้องบริการให้ทั่วถึง
ค่ะแล้วเวลาเขาเข้ามาเราต้องมีครัวกลางของต้องมาส่งพร้อมแต่เช้าไหมคะ
นะครับ ครับแน่นอนครับตรงนี้ในเรื่องของการทำธุรกิจสมัยใหม่มันต้องเป็นระบบ
อืม
เราต้องมีครัวกลาง เพื่อรักษามาตรฐานให้ทุกสาขาเนี่ยมีวัตถุดิบเหมือนกันอาหารเหมือนกันรสชาติเหมือนกันเนี่ยเราต้องมีครัวกลาง
ค่ะ อา
สินค้าที่เราผลิตออกมาเนี่ยก็จะต้องส่งมาให้ทันตอนเช้านะครับผลิตใหม่สด
อืม
วันต่อวันเลย
เส้นของเรานี่คุณง้วนก็ต้องไปคัดมาเลยไหมเส้นต้องมาจากไหนแป้งต้องยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับทีมงานเนี่ยโดยเฉพาะคุณคัทริยาเนี่ยจะเน้นมากเลยในเรื่องของวัตถุดิบว่าจะต้องดีนะครับแพงไม่ว่าขอให้ดีแล้วก็คัด
อา อือฮึ อืม
มาลงในสาขานะครับ
ค่ะเรียกว่าคัดกันมาเลยแล้วก็แต่ละวันต้องเปลี่ยนเสมอเรามีสต๊อกของที่สมมุติว่ามันขายไม่หมดจริงๆเราต้องโละเลยไหมคะวันต่อวัน
สินค้าที่ขายไม่หมดเนี่ยมันจะมี shelf life ของมันจะมีอายุ
อืม
จะมีอายุของสินค้า
ค่ะ
ถ้าอายุของสินค้าใช้ได้2วันถ้าจบ2วันเรา ทิ้งเลยครับ
ค่ะอื
reject ออกเลย
ม จริงๆถึงแม้ว่าทุกวันนี้ธุรกิจก๋วยเตี๋ยวจะเป็นหมื่นๆล้านนะคะถ้ารวมกันมูลค่าตลาดรวมเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็ยังมีเรื่องความเสี่ยงไหมคะให้ต้องบริหารจัดการอะไรที่มันยากสุดคะด้านค่าขนส่งน้ำมันการดูแลคนการคงไว้ซึ่งคุณภาพและรสชาติมันคืออะไรคะ
ผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในการทำธุรกิจของประเภทเส้นเนี่ยคือในเรื่องของมาตรฐาน
อืม
มาตรฐานอันดับหนึ่งเลยนะครับส่วนเรื่องของค่าเรื่องของค่าขนส่งหรือว่าค่าแรงงานเนี่ย มันก็เป็นปัจจัยนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะ ค่าเช่าค่าเช่าสถานที่
อ๋อสถานที่สำคัญ
ใช่ถ้าทำเลดีเนี่ยค่าเช่าสถานที่เนี่ยก็จะสูงตามไปด้วยนะครับตัวนี้เป็นปัจจัย
ค่ะๆ
ในตัวต้นทุน
แต่ traffic ก็จะดีตามมาด้วยเพราะว่าคนกินเยอะ
ใช่ ใช่
นั่นก็เป็นภาพรวมที่เราได้เห็นว่าจริงๆแล้วการบริหารจัดการธุรกิจก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันไม่ได้ว่ามีแค่เส้นมีแค่พ่อครัวแม่ครัว
ครับ
มันต้องดูทั้งทำเลที่ตั้งดูทั้งเทรนด์ความจะเป็นอยู่ๆไปบูมขยายสาขาก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องดีเพราะมันคือการเพิ่ม
ครับ
cost ค่าใช้จ่ายโดยใช้เหตุ
ครับ
แต่นี่คือก้าวหนึ่งที่ง้วนหลังวังเติบโตอย่างแข็งแรงอนาคต AEC เราเข้าใจว่าคงบุกไปอีกเยอะตามสไตล์ธุรกิจที่
ครับ ครับ
conservative
ครับ
แต่ช้าๆชัวร์ๆนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณตุ้มมากเลยค่ะเดี๋ยวคุณตุ้มก็มีประเด็นดีๆมาเล่าให้เราฟังอีกเรื่อยๆนะคะขอบคุณคุณตุ้มในนามง้วนหลังวังนะคะ
ครับ ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะแล้วกลับไปต่อกันค่ะที่ Money 360 ค่ะ